จากการสำรวจนะคะของศูนย์ดุสิตโพลก็พบนะคะว่าคนส่วนใหญ่ต้องการเห็นนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณเจรจาถ่ายทอดสดโดยมองว่าหากล้มเหลวอาจทำให้ม็อบนั้นพยายามนำไปสู่ความรุนแรงค่ะ ศูนย์ดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเปิดเผยการสอบถามความคิดเห็นของประชาชนกรณีความขัดแย้งในวันนี้และวิธีการที่จะทำให้ประชาชนอยู่รอดปลอดภัยโดยถามกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คนระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้พบนะคะว่าความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นนั้นร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่หนึ่ง มองว่ามีการใช้อาวุธร้ายแรงมุ่งหวังให้เกิดการเสียชีวิตขณะที่ร้อยละ สามสิบจุดสามเก้า เห็นว่าทั้งสองฝ่ายไม่ยอมพูดคุยตกลงกันต้องการเอาชนะกันส่วนวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างเป็นรูปธรรมผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าสาม มองว่าให้ถอยคนละก้าวหยุดการพูดจาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหยุดการเผชิญหน้าส่วนร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง ต้องการให้ใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและเหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าวันนี้จะอยู่อย่างไรให้มีความปลอดภัยพบนะคะว่าร้อยละ สี่สิบห้าจุดสองสอง บอกว่าต้องการต้องนะคะต้องไม่อยู่ในสถานที่เสี่ยงอันตรายมีการชุมนุมหรือมีกลุ่มผู้คนพลุกพล่านขณะที่ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลระมัดระวังความปลอดภัยกันและกันค่ะ ขณะที่คำถามว่าอยากขอร้องอะไรจากนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีร้อยละ สี่สิบห้าจุดหกเจ็ด บอกว่าอย่าใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาให้ยึดหลักความถูกต้องยุติธรรมเป็นกลางขณะที่สิ่งที่จะขอร้องจากนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปด ให้หลีกเลี่ยงการปะทะหรือการเผชิญหน้าไม่ยั่วยุนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงและเป็นประโยชน์นอกจากนี้สวนดุสิตโพลยังได้เปิดเผยผลสำรวจเรื่องประชาชนคิดอย่างไรกรณีจะมีการเจรจาระหว่างนายสุเทพและนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีผลสำรวจระบุนะคะว่ามีประชาชนร้อยละ หกสิบห้าจุดห้าหก เห็นว่าการเจรจาเป็นเรื่องที่ดีและหากจะมีการเจรจาเพื่อแก้ปัญหาที่มีอยู่ในขณะนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดรวมทั้งคนนะคะร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ยังเห็นด้วยที่จะมีการถ่ายทอดสดการเจรจาทางโทรทัศน์เนื่องจากจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนประชาชนควรจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมาได้เห็นวิธีการเจรจาลีลาท่าทางในการพูดคุยของทั้งสองฝ่ายขณะที่คนถึงร้อยละ เจ็ดสิบจุดแปดสอง มองว่าน่าจะช่วยยุติปัญหาความขัดแย้งลงได้และร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด เห็นว่าการเจรจาครั้งนี้จะสำเร็จได้ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายมีความจริงใจในการเจรจาและตรงไปตรงมาค่ะ ทั้งนี้สิ่งที่ประชาชนวิตกกังวลมากที่สุดในการเจรจาคนร้อยละ สี่สิบสามจุดสองสาม กังวลว่าการเจรจาไม่สำเร็จตกลงกันไม่ได้รองลงมาร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สาม ยังกังวลว่าอาจทำให้เกิดความขัดแย้งและสถานการณ์บ้านเมืองรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ประชาชนอยากฝากบอกนายสุเทพเทือกสุบรรณในการเจรจาคือร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง ให้พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ข้อมูลที่เป็นจริงนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมรองลงมาร้อยละ สามสิบจุดห้าเก้า ควรให้เกียรติไม่ใช้ถ้อยคำหรือคำพูดที่รุนแรงไม่มุ่งเน้นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องของครอบครัวขณะที่ประชาชนอยากฝากบอกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคือร้อยละ หกสิบสามจุดแปดเก้า เห็นว่าควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากการเจรจาครั้งนี้ส่วนร้อยละ ยี่สิบสามจุดหกหนึ่ง อยากให้นายกรัฐมนตรีแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจในเรื่องต่างๆด้วยตนเองค่ะ